ดีค่ะ วันนี้มีครอบครัวอบอุ่นของพวกเรา
โอ้ตายละ
<laughs> น้องบอยน้องโบแล้วก็ครอบครัวของน้อง
สวัสดีค่ะ
เอ่อเพิ่งจะโอนบ้านกันเสร็จเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่
ผมครับ
ขอแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ะ
ไม่ได้แย่เกินไปใช่ไหม
ก็ไม่ได้แย่เกินไปครับ
เออแต่ว่ามีบ้านเป็นของตัวเองดีกว่าไปเช่าเขาแน่นอน
ใช่ค่ะ
มีพี่กิฟต์ช่วยก็ก็ง่ายหน่อยครับเรื่องเอกสารนู่นนี่นั่นเพราะว่าพี่เขาก็
เอกสาร
คอยช่วยคอยอะไรเงี้ยครับก็ง่ายขึ้นมา
เอกสารมันเยอะใช่ก็คือว่าพี่จอยเขาเป็น
ใช่ครับ
lender นะคะ วันนี้มันวันนี้พี่จอยไม่ได้มาแต่ว่าขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเหลือทุกอย่างแล้วก็
ครับขอบคุณ ครับ
credit score น้องทั้งสองคนดีมาก แล้วก็เก็บเงินสะสมด้วยตัวเองทำงานน้องเป็นซูชิเชฟทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ทำงานเยอะมากแล้วก็จนกระทั่งสามารถที่จะซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้น้องโบ้ว่าไงดี ให้ความคิดเห็นจากคนอื่นที่แบบ
เขาต้องมีคนเขา ต้องมีคนอยากรู้ว่า income เท่าไหร่ถึงซื้อบ้านได้ก็
อืมอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แบบนั้นนะคะคือ basic ทั่วไปพี่ทำวิดีโอมาก่อนนี้แล้วใช่ไหมก็คือว่าต้องมี
ค่ะ
income credit
ใช่ครับ
ที่สามารถซื้อบ้านได้ add อะไรอีกเพิ่มเติมอีก
แล้วก็
จริงๆแนะนำสำหรับพวกคนไทยอ่ะเหมือนเขาไม่ค่อยรู้ภาษา
ใช่ อืม
อะไรเงี้ยก็คือเหมือนหาคนช่วยยาก
หา
ใช
อะไรเงี้ย
คนที่ไว้ใจ
่
ไว้ใจแล้วก็ช่วยเราอะไรเงี้ยบางทีไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ถามได้อะไรเงี้ยอย่างพี่กิฟก็เป็นคนไทยที่คอยช่วยช่วยอยู่อะไรอย่างนั้นอย่างเอกสารวันนี้ก็คอย
ค่ะ ค่ะ
ง่าย
ดูให้
ใช่
เร็วก็ถือว่าเร็วมากครับ
อะไรเงี้ยง่ายอืม
ไม่ไม่น่าจะถึงสองเดือนมั้ง
ค่ะ ไม่ถึง
ไม่
ไม่ถึง
ตั้งแต่
ถึง
เร็วมาก
เราเริ่มดูบ้านกันมานี่
ใช่
เดือนนิด
คือ ไม่นานเนาะแล้วก็
ๆเร็ว
ปลายเดือน
เราก็เจอบ้านที่ถูกใจ identify บ้านนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่า
มิถุนา
ครับผม
ก็ต้องดูตาม loan เราได้เท่าไหร่เราไม่ได้ไปหาบ้านทุกหลังเราหาเฉพาะที่คิดว่าเออเรา
โอ้ตายแล้ว
approve loan
แล้วใช่ครับ
ใช่ไหมคะเราก็จะเลือกแบบนั้นแล้วก็จะได้บ้านเป็นของตัวเองแล้วเลือกห้องยังคะ ยังโอ้ยวันนี้แต่งชุดสวยคุณดีใจด้วยจริงๆนะคะ
ครับต้องขอบคุณพี่กิมครับกับพี่จอย
หลายอย่างอันนี้พอขอบคุณมากค่ะก็ให้ความไว้วางใจที่ยินดีนะคะคนอื่นๆนะคะถ้าใครสนใจอยากจะซื้อบ้านดูน้องบอยน้องโบเป็นตัวอย่าง
ใช่ครับ ขอบคุณมาก
ครับผม
นี่คือการซื้อบ้านเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบเอ่อวางดาวสูงมากเนาะเราก็วางดาวธรรมดา
ตามที่จำนวนเงินเรามีนะครับ
ใช่ไม่ที่สำคัญก็คือโชว์ income credit
ใช่
ให้
เครดิตสกอร์
ครับ
ดีแล้วก็เลือกบ้านเนี่ยอยู่ใน budget ของเราไม่ต้องแบบว่าเออเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่พี่บอกก็คือว่าเอกสารพวกเนี้ยคือเราเจอมาเยอะอย่างตัวพี่อ่ะพี่ทำเยอะมาก
ใช่ครับ
สำหรับพี่ธรรมดาแต่สำหรับน้องนี่คือเจอบางสิ่งบางอย่างไม่เข้าใจใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ๆครับ
ครับ
ยินดี
ผม
ผมครับสวัสดีครับ
ด้วยค่ะ Hi, I'm Gift.
If you or someone you know is looking to buy, sell, or invest in real estate here in the D C area, we want to talk to you.
Contact us, and we also are licensed in Maryland, D C, and Virginia. Would love to serve you.
Call us at seven oh three, seven oh seven, zero three three four, or you can visit us on the web at two three homes dot com.